มีใครอยากจะถามลืมไปว่าจะถามอะไรไหม มีถามอะไรไหมสื่อ
อันนี้ป้ายแดงเลยนะคะ
ป้ายแดงค่ะป้ายแดงค่ะไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคไหนถึงแม้ว่าจะเป็นหลานชายแท้ๆของอาจารย์มารุต นะคะแต่ก็มีความตั้งใจที่จะเข้ามาทำงานการเมืองแล้วก็เลือกไทยสร้างไทยนะคะเพราะว่าเห็นว่านโยบายในการที่จะช่วยประชาชน โดยเฉพาะวันนี้เรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญกฎหมายเป็นอุปสรรคต่อเรื่องเศรษฐกิจอย่างยิ่ง ก็เลยจะเข้ามารับผิดชอบในเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นหลานชายแท้ๆของท่านอาจารย์มารุตนะคะ อาจารย์คะให้เกียรติต้อนรับน้องนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าต้อนรับน้องนิดนึงค่ะเดี๋ยว
ครับ
อาจารย์ด้านนี้ดีไหมคะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะที่ท่านรัฐมนตรีคะเชิญค่ะน้องๆเชิญเลยค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เราติดเข็มเนาะมอบเข็มนะคะอ่
อือฮึ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยนฉากหลังแป๊บนึง
า อ่าไม่ใช่เป็นอะไรที่นะ
เมื่อกี้เป็นเพื่อนสมเกียรติ
อ่าไม่ใช่แต่เป็น
ไทยสร้างไทย
อ่า อ่าเป็นไทยสร้างไทย เป็นนิรุตก็ได้ ไม่ได้ทำคู่กันใช่ไหมเห็นใช่ไหมอ่า อ่า นี่นะคะ อ่า อาจารย์ จับมือหน่อยอาจารย์
อ๋อ จับมือกับใคร
จับมือกับผู้สมัครเพราะว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้วเพราะว่าอยู่ฝ่ายกฎหมาย
อ้าว มาลุกก็
มอบหมายให้เลย
โอเคลูก
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
อ่าจับมือครับอ่ามาน้องมาช่วยมาช่วย
นะคะ อ่า
ครับ
มาคุณสมเกียรติมา
โอเคครับ
อ่าคุณสมเกียรติอีกคนนึง อ่าแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเอาไงยกมือเหรอ
แล้วก็ขึ้นขึ้นคุณสมเกียรติ
อ่าสมเกียรติขึ้นละข้างหลังป้าย อ่าสมเกียรติยืนข้างนี่รู้ใจอ่า อ่าจับมือหรือไงเป็นป้ายพักข้างหลังเป็นป้ายพักอ่า
ไม่ต้องแล้ว
ยกมือให้หน่อยไหม
อ่า
ยกมือไม่ยกหรือยังไง
ครับครับผมยืนเงี้ยได้แล้ว
เบียร์โลโก้ครับ
หรือจะยืนกันอย่างเดียว
ยืนอย่างเงี้ยได้ไอ้มาตรงนี้บ้างดิเออยืนแล้วมันเออ
เออมาเต้นเลยวิน อ่ะ
เอามาตรงนี้อีกคนหนึ่งจ้ะเออเพราะงั้นมันไม่
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
โอเคอาจารย์ดีนะ
balance ใช่